สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเดิมนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ อี พี ที่สิบนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระ ทั่วไปนะคะ มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจพี่ๆหลายๆคนหรือเปล่าเนาะ ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่โทรเข้ามาสอบถามทางไลน์ทาง สาย ที่โทรมาเข้ามาสอบถามนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าเก่าที่อุดหนุน ผู้สาวพระเครื่องมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ อ่า องค์แรก องค์แรกเป็น พ่อปานเนื้อดินนะคะ พ่อปานขี่ไก่นะคะ อ่า พ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ พิมพ์ไก่หางพวงนะคะ วัดบางนมโคนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ อ่า ด้านหน้านะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า มีดีทางด้านค้าขายนะคะ ทำมาหากินด้านค้าขายนะคะ เมตตามหานิยมนะคะพี่ ด้านหลังนะคะ ขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ทางเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินมาให้ส่งของให้นะคะ ส่งของให้จริงนะคะพี่ ไม่มีการจองนะคะ ไม่มีการจองพระเครื่องนะคะ อ่า ด้านข้างนะคะ ด้านหน้านะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะพี่ อ่ะ องค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นพระรอดค่ะ พระรอด เนื้อดินพระกุพระเก่า น่าสะสม อ่า เนื้อดินแบบนี้เลยนะพี่นะ พระรอดนะคะ อืม ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะพี่ อ่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มาถามทางได้ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะพี่ กดลิงก์มาได้เลยนะคะ อ่า อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญนะคะพี่ เหรียญ เหรียญ เหรียญอีกแล้ว อ่ะเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อหล่ำนะคะเหรียญเก่า วัดก่างปทุมธานีนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อหล่ำนะคะ ด้านหน้านะคะด้านหน้า อ่า ด้านหลังนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มา มา ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่งนะคะพี่อ่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ อ่าด้านหน้านะคะ อ่ะต่อไปค่ะพี่ต่อไป ต่อไปเป็น เหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะคะเหรียญรุ่นแรกนะคะ นี่ค่ะ อ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านหน้านะคะ อ่าด้านหลังนะคะพศสองสี่ เจ็ดสี่นะ สองสี่เจ็ดสี่นะพี่ น่าจะใช่นะ อ่าด้านหลังนะคะขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะด้านหน้านะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะสอบถามพระเครื่องนะคะพี่อ่าต่อไปค่ะต่อไปเป็นผงสุพรรณ ผงสุพรรณ เนื้อดิน สวยจริง ผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สวยสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ถูกใจพี่ๆหลายๆคนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี พระเครื่องนะคะที่กดติดตามกดถูกใจให้ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องเท่านั้นนะพี่ไม่ไม่ไม่เอารูปช่องอื่นมาแอบอ้างนะคะ อ่ะองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปเป็นปิดตา ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วเนื้อกะลานะคะ ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วเนื้อกะลานะคะพี่อ่าปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะอ่าด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มานะคะพี่ แอดไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า อ่ะองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเก่าเก่าๆแบบนี้เลยพี่ เหรียญพ่อหลวงพ่อกัน เนื้อเงินลงยารุ่นแรกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ อืมพศสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เนื้อเงินเนื้อเงินลงยานะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ อ่า ข้างนะคะพี่ข้างขอบนะคะ ด้านหลังนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะพี่ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปจอบ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ด้านหน้านะคะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าด้านหลัง ด้านหลังนะคะด้านหลัง แม่คะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งดูพระไม่ค่อยเป็นไม่ได้ส่องกล้องอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะพี่พระตามรูปเลยค่ะเราไม่ส่งพระอื่นไปให้นะคะพี่จององค์ไหนหนูส่งองค์นั้นนะคะพี่หนูไม่มีการจะมา ไอ้โกงกันนะคะพี่ไม่มีนะคะพี่ พี่จององค์ไหนพี่ปิดองค์ไหนหนูส่งองค์นั้นให้นะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะพี่รับประกันได้เลยค่ะพี่โอนเงินมาหนูส่งหนูส่งให้วันต่อวันนะคะหนูตัดรอบวันต่อวันนะคะ ส่งของจริงนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะไม่รับจองนะคะพี่อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้ออาปาก้านะคะพี่ เป็นเนื้ออาปาก้านะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะอ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะได้เลยนะพี่พระตามรูปนะคะพระตามรูปทุกองค์นะคะพี่รับประกันได้เลยนะคะส่งของตามที่พี่ ที่พี่ปิดนะคะ พี่ปิดองค์ไหนหนูส่งหนูส่งองค์นั้นนะคะพี่หนูไม่มีการเปลี่ยนนะคะพี่ ช่องผู้สาวพระเครื่องเท่านั้นนะคะอย่าเอาพระช่องอื่นมาแอบอ้างหรือส่งมาถามเรานะคะพี่ อ่าด้านด้านหลังนะคะ อ่าด้านหลังนะคะพี่ ตูดฐานนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะพี่แบบนี้เลยนะคะพระตามรูปแน่นอนนะคะพี่เราไม่มีการจะมาเปลี่ยนพระนะคะ อ่า องค์ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อแช่มค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะ อ่าหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะคะพศสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่พศสองสี่เก้าเจ็ดนะคะด้านหน้านะคะอ่าด้านหลังนะคะพี่ด้านหลัง อ่าด้านหลัง ขอบนะคะ ขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ อ่ะองค์ต่อไปนะคะองค์ต่อไปปิดตานะคะพี่ปิดตา ปิดตาเนื้อสำริดไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ ปิดตาเป็นเนื้อสำริดนะคะพี่ อืมปิดตาเป็นเนื้อสำริดนะคะไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบที่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะพี่ ถ้าแม่ค้าพูดไวไปไวต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่าขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่งนะคะ โทรมาถามพระเครื่องเท่านั้นนะพี่ อ่า อ่ะองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ว ปิดตา ปิดตาหลวงพ่อแก้ว ลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ อ่านี่ค่ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วลงรักปิดทองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะอ่าองค์ต่อไปค่ะองค์ต่อไปเป็น พระไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรไม่ทราบที่ อ่าเป็นแบบเป็นแบบนี้ค่ะ พระเก่าเนื้อผงมียันด้านหลังนะคะ พระเก่าหน้าหน้าหน้าเก็บหน้าสะสมนะคะไม่ไม่รู้ว่าพระอะไรนะพี่ อ่าถ้าใครรู้ว่าควรเก็บนะคะ ถ้าใครรู้ควรเก็บนะคะพี่ อ่ามียันด้านหลังนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ มียันด้านหลังนะคะขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะขอรูปเพิ่มเติมได้กดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่าแบบนี้เลยค่ะ นี่ พระไม่ทราบที่นะคะพี่ใครรู้ปิดให้หน่อยนะคะใครรู้ปิดให้หน่อยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น พระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะ อ่า พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะชัยนาทนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะพี่สีเขียวเลยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกสีเขียวนะคะ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อกวยนะคะศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหน้านะคะ อ่า ด้านหลังนะคะด้านหลัง ขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะพี่ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ไม่เอาพระช่องอื่นมามาส่งให้เรานะคะไม่แอบอ้างช่องอื่นนะคะพี่ช่องผู้สาวพระเครื่องเท่านั้นนะคะพี่ อ่าต่อไปค่ะ ต่อไปเป็น พระกุ พระกุเทิด อ่า พระกุเทิดกุลพบุรีนะพี่กุลพบุรีนะคะ นี่ เป็นพระกุลพบุรีนะคะเนื้อเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ พระกุลพบุรีนะคะ พระเก่าพระ หน้าเก็บหน้าสะสมนะคะพี่ อืมแบบนี้เลยเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ สายพระกุพระเก่าหน้าเก็บนะคะ ใครชอบช่วยปิดให้หน่อยนะคะพี่ นี่ค่ะราคาแบ่งปันนะคะราคาแบ่งปัน ต่อโดนก็ปิด ก็ปิดเลยนะคะพี่ อ่าแม่ แม่แม่ค้าคุยง่ายค่ะ ปิดโดนปล่อยเลยค่ะพี่อ่าพระกุ พระกุพระเก่าจังหวัดลพบุรีนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ อ่า เนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่เนื้อชินสนิมแดง อ่าขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะ add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า สาม หก เจ็ด แปด สอง หนึ่งนะคะอ่าองค์ต่อไปเลยค่ะ องค์ต่อไปเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ แหวกม่านหลวงพ่อกวย แหวกม่านหลวงพ่อกวยเลี่ยมเก่าโบราณมากๆเป็นเลี่ยมเก่านะคะพี่เก่าจริงๆค่ะน่าเก็บน่าสะสมจริงๆค่ะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ อ่าแหวกม่านหลวงพ่อกวยเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะพี่ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะอ่าองค์ต่อไปค่ะองค์ต่อไปเป็นเสมาหลวงปู่ทิมค่ะ อ่าเป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะเนื้อทองแดงนะคะปีหนึ่งแปดนะคะพี่ ปีหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะเสมา เสียเสมาหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะคะพิมพ์นิยมนะคะพี่ ขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะพี่ อ่าเหรียญนะคะเหรียญเสมานะคะหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงนะคะปีหนึ่งแปดนะคะด้านหลังนะคะนี่ค่ะ สายเหรียญนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะพี่ อ่าพระตามรูปแน่นอนค่ะ พี่ปิดองค์ไหนหนูส่งให้องค์นั้นนะคะรับประกันได้เลยค่ะพระตามรูปแน่นอนนะคะ อ่า ด้านด้านหน้านะคะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะพี่ add ไลน์มานะคะ อ่ะองค์ต่อไป องค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปเป็นเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะ อ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะอืม นี่เลยค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้นะคะ อ่าด้านหน้านะคะด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะพี่ อ่า ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะเป็นอย่างนี้นะคะแม่ค้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะลูกค้าเก่าก็แชทมาถามได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่กดติดตามไว้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าเก่าๆที่ช่วยอุดหนุนน้องคนนี้นะคะ ที่ช่วยอุดหนุนผู้สาวพระเครื่องมาโดยตลอดนะคะขอบคุณจริงๆนะคะพี่ขอบคุณมากๆนะคะ อ่า ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะพี่มียันนะคะ อ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะอ่าองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นมเหสวนพระกุมเหสวนนะคะ พระกุมเหสวนนะคะ อ่า พระกุมเหสวนนะคะพระกุพระเก่านะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะใครชอบพระกุพระเก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะช่วยปิดให้หน่อยนะพี่ช่วยปิดให้หน่อยนะคะนี่ค่ะพระกุพระเก่านะคะ พระกุมเหสวนนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะขอรูปเพิ่มเติม add ไลน์มานะคะพี่ อ่าด้านหลังเป็นอย่างนี้นะพี่ด้านหลัง ด้านหลังนะคะด้านหลัง นี่ค่ะ อ่ะต่อไปกันค่ะต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะคะนี่ค่ะ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมเนื้อโลหะนะพี่อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะพี่แบบนี้เลยนะคะ พระตามรูปแน่นอนนะคะพี่รับประกันได้เลยค่ะพี่ปิดองค์ไหนหนูส่งให้องค์นั้นนะคะพี่โอนมาวันนี้หนูก็ส่งให้วันนี้นะคะหนูตัดรอบวันต่อวันนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ อ่าแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลัง อืมแบบนี้เลยนะคะพี่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อโลหะนะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะ อ่ะ องค์สุดท้ายนะคะ องค์สุดท้ายเป็นปิดตา ปิดตาไม่ทราบที่เหมือนกันมียันนะคะพี่มียัน มียันด้านหลังนะคะปิดตาไม่ทราบที่นะคะใครรู้ช่วยปิดให้หน่อยนะคะพี่ปิดตาไม่ทราบที่นะคะมียันอยู่ด้านหลังนะคะ ใครชอบสายปิดตานะคะช่วยปิดให้หน่อยนะคะพี่อ่ามียันนะคะมียันด้านหลังนะคะนี่ค่ะ มียันนะคะ อ่า ด้านหน้านะคะ อ่า ก็วันนี้มี มีพระเครื่อง แค่นี้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่ กดติดตามกด ถูกใจให้ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่สนใจพระเครื่ององค์ไหน add ไลน์ มาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ